สวัสดีกันด้วยนะครับแล้วหน้า Google ของผมนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด Minecraft แรกคุณพิมพ์ M I N C อ่า F T นะครับแล้วกดเอ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่นะครับ เจ็ดจุดสองเวอร์ชันของคุณแล้วเออ แต่ก็ เจ็ดสองกัน เอส เค วีปุ๊บเลย นี่ปุ๊บมาไปเลยครับ คุณเห็นตรงนี้ไหมครับผมว่าดาวน์โหลดคุณไม่ต้องสนใจมันครับคุณเลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมาข้างล่างปุ๊บ คุณเห็นนี้ไหมคุณเข้าไปเลย นะครับคุณเข้าไปเลยนะครับแล้วคุณก็รอครับด้านขวามือบนนะครับ รอมัน รอมันเลยนะครับรอมันรอมันรอมันเอากดชิป ครับก็ดาวน์โหลด นะอย่างนี้ครับคุณกดเข้าไปเลยครับคุณกดโหลดเลย แต่ผมมีแล้วผมก็จะไม่โหลดนะครับ ผมก็จะไม่โหลด โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ